ครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นช่วง6โมงกว่า 6:40ครับผม พอดีมาธุระฝั่งตรงข้ามบิ๊กซี ครับ ก็เลยบันทึกคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมช่วงเย็น พอดีมาธุระ เห็นไหมครับเห็นไหมครับด้านหลัง ก็จะเอามั่ง ครับผมโอเค ก็ ทำธุระเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเดินดูกับข้าวให้เพื่อนๆได้รับชม ครับผมกับข้าวเขาก็มีขาย มีเยอะครับมากมายหลายอย่างจะอยู่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีนะครับ ครับของเยอะร้านค้าเยอะกับข้าวเยอะครับผม เห็นไหมครับช่วงนี้ก็6โมงกว่า 6:40คนก็เดินกันเยอะทั้งซื้อของซื้อกับข้าว แล้วก็เดินทางกลับ ที่ บ้านกัน ครับผม หมูสะเต๊ะครับน่ากินเห็นไหมครับ มีครบทุกอย่างโอ้ร้านตรงนี้ปิดไป ครับตรงนี้จะเป็นป้ายรถเมล์นะครับป้ายรถเมล์ ครับฝั่งทางนี้จะเป็นซอยเลขคู่ครับ ซอยราม20 22 24ครับผมกับข้าวเยอะ ครับเดี๋ยวแล้วก็ขายดี ครับผมน่ากินอร่อยครับผมซื้อกินบ่อย เห็นไหมครับทุกคน กับข้าวเยอะมากเลย เนี่ยตรงเนี้ยคนจะรุมเยอะเลยครับเห็นไหมครับทุกคน เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยตรงนี้ ยำแซ่บส้มตำก้อยลาบ คนจะรอคิวกันเยอะทั้งลายมงลายแมนก็จะมาสั่งที่นี่กัน ครับ เห็นไหมครับ แซ่บครับอร่อย ครับรอคิวกันเยอะจะมาสั่งไว้แล้วก็เดินไปซื้อของกลับมาเอาอะไรประมาณนี้ก็มี ครับ จะอยู่ฝั่ง ตรงข้ามบิ๊กซี ครับกับข้าวเยอะเหมือนกันฝั่งทางด้านนี้ คนก็เยอะด้วย ก็บันทึกให้เพื่อนๆได้รับชมครับผม เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมไส้กรอก โอ้วันนี้ร้านขนมครกปิด ที่ตรงนี้ก็ขายดีครับไก่ทอดหาดใหญ่นะอร่อยด้วยผมซื้อกินประจำ ครับ นี่ก็กล่าวว่าจะมาดูเนี่ย ครับจะทันไหมเนี่ย ครับคนเยอะมากเลยเนี่ยครับ เห็นไหมครับมันต้องรอคิวกันนะครับเนี่ย เห็นไหมครับทุกคนคนเยอะมากเลย ครับ เดี๋ยวเดินมา ทางด้านนี้ ครับผม ก็เป็นผลไม้ ขนม ครับผม ให้เพื่อนๆได้รับชมกันวันนี้ร้านน้อยครับปกติร้านจะเยอะนะครับ ปกติร้านจะเยอะ ครับก็ขายยาวไปถึงโน่นอันนี้ซอย18ครับอันนี้ปลาเผา ครับผมก็ให้ทุกท่านได้รับชมกันครับ เห็นไหมครับทุกคนอันนี้เป็น ทางม้าลายข้ามไปฝั่งทางด้านโน้น ครับอันนี้คือถนนรามคำแหงย่านรามคำแหง แถวบริเวณหน้าบิ๊กซีครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมไปจองเจียวไก่อะไรก่อน ครับ จะเหลือไหมเนี่ย ครับมาช่วงเนี้ยคนเยอะๆ จะไม่ค่อยทัน งั้นก็พักแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ก็สวัสดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ